แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า รายการของเราถ่ายทำตามมาตรการ Universal Prevention
และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด อย่างเคร่งครัดเลยค่ะ
ครับผมถึงเราจะถอดแมสจัดรายการกันตอนนี้นะครับแต่หลังจบรายการเราก็จะรีบใส่กันทันทีเลยรวมถึงทีมงานทุกท่านนะครับสวมใส่แมสกันตลอดเวลาครับผม
ใช่แล้วค่ะ แล้วพวกเราทุกคนนะคะ ตรวจ เอ ที เค ผลเป็นผ่านเรียบร้อยกันทุกคนค่ะ ส่วนวันนี้อยากรู้จังเลยว่าแพมแจกอะไรไปเจอแพมก่อนเลยค่ะ
ครับ
แน่นอนค่ะวันนี้นะคะแจกของรางวัลเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับรายการแซ่บพาซ่าของเราผู้โชคดีในวันนี้นะคะรับไปเลยค่ะเครื่องทำน้ำแข็งจากสมาร์ทโฮมโอ้โห เครื่องทำน้ำแข็งอันนี้บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากเพียงเทน้ำลงไปนะคะภายในหกนาทีได้น้ำแข็งแบบนี้เลยค่ะมาดูกันนี่ ได้แบบนี้เลยน่าใช้มากๆใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้เพียงส่งรายชื่อนะคะเข้ามาใน ไลน์ แอดแซ่บพาซ่าเท่านั้นเองเลยค่ะส่วนไทยแซ่บในวันนี้ไปดูของดีเมืองลับแลเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงเมืองอุตรดิตถ์เราจะนึกถึงเมืองทางผ่านใช่ไหมครับแต่ความจริงเขามีของดีของฝากเยอะมากไม่รอช้าไปชมกันเลยครับ
ไทยแซ่บ
เหล็กน้ำพีลือเลื่อง เมืองลางสาดหวาน บ้านพระยาพิชัยดาบหัก ถิ่นสักใหญ่ของโลก อุตรดิตถ์มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแหล่งโบราณคดี แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ อย่างอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ ที่มีไฮไลท์ คือต้นสักที่ใหญ่ที่สุดในโลก อายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปี นอกจากนี้ อุตรดิตถ์ยังมีของดี ทั้งอาหาร ผลิตภัณฑ์ และสินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัด จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยจ้า
วันนี้เราอยู่กับคุณเพชรเกษมค่ะ ประธานบิสคลับจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
รับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเพชรเกษมครับผมอยากถามหน่อยครับว่าถ้าเราพูดถึงจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยมีอะไรที่เด็ดๆบ้างครับผม
ครับ อุตรดิตถ์นะครับ ถ้าพูดถึงอุตรดิตถ์เนี่ย
ครับ
อันดับแรกต้องนึกถึงอำเภอลับแลก่อน
อ
ครับ
นะครับ อันดับสองเนี่ยก็คือเขื่อนสิริกิติ์
ืม ค่ะ
อืม
แล้วก็อันดับสามคือภูสอยดาว
อืม
ครับ
อันดับสี่ลืมไม่ได้เลยคือท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะครับ
อา
ครับผม
วีรบุรุษของจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรา
ค่ะแน่นอนว่าพอพูดถึงของมาดูด้านนี้ก่อนเลยฝนสังเกตเห็นว่าจะมีดาบ
ครับ ครับ
พอพูดถึงพญาพิชัยเนี่ยเราจะนึกถึงดาบทันทีแต่ว่าดาบของที่นี่อะค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าเอ๊ะทำไมสีมันเราไม่คุ้นเคยอันนี้ทำจากอะไรคะ
ใช่ฮะ อันนี้ทำจากแร่ธรรมชาติแร่เหล็กน้ำพีมีหนึ่งเดียวในโลกนะฮะ
เหล็กน้ำพีอ่ะอันนี้เคยได้ยินชื่อว่าเป็นเหมือนแบบเป็นของสิริมงคลด้วย
ใช่ฮะเหล็กน้ำพีพุทธ ใช่ฮะ มีความเขาเรียกว่ามีอานุภาพเป็นความศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะมีพุทธคุณด้วย
อ๋อ ค่ะ อ๋
นะครับ
อืม
อ
เพราะฉะนั้นเป็นแร่ธรรมชาติที่หาที่ไหนไม่ได้หนึ่งเดียวในโลก
ครับผม ครับผม
นะครับของอุตรดิตถ์ที่
ค่ะ
ตำบลน้ำพีอำเภอทองแสนขัน
ครับผม
อา
นะฮะจังหวัดอุตรดิตถ์
ออกมาก็เลยจะมีสีแบบดำ
ครับ
ๆ แต่ว่ามีติดความเป็นน้ำเงินด้วยนะ
ใช่
ใช่ฮะ
เวลา
เลยครับ
ใช่
เราเห็นคือสวยเป็นเอกลักษณ์มากๆเดี๋ยวเราได้เห็นกันวันนี้
ครับ
ครับผมถ้าใครยังไม่เคยเห็นเหล็กน้ำพีตัวจริงนะครับผม
พี่บุชถืออยู่เนาะ
นี่เลยเขาหน้าตาแบบนี้เลยครับ เวลาขุดเจอเขาก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ และเขาจะมีเหมือนเป็นความเป็นแม่เหล็กด้วยคุณ
อา
ถ้าสมมุติมันปุ๊บ มันจะติดแม่เหล็กเลยเห็นไหมฮะ
ปกติอะเวลาเขาขุดตามภูเขา อะไรเงี้ย ก็จะเป็นดินธรรมดาเนาะแต่ที่เนี่ยคือเป็นแร่ที่มีเหล็กแบบอยู่ข้างในเลยอะ
ครับผม
ใช่ครับเป็น
อืม
อ้อ
แร่ผสมภูมิ
ครับผม
แร่ผสมภูมิที่เอามาใช้ทำใช่ไหมคะ?
อ่าแล้วถึงจะ ใช่ฮะใช่เอาไปเอาไปหลอมอีกทีหนึ่งครับ
ครับผม
อ๋อ รวมถึงที่เป็น เอ่อ รูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยใช่ไหมคะ?
ผลิตภัณฑ์ใช่ฮะฮะจะหลอมแล้วก็มาตีเป็นดาบ
อืม
เป็นดาบที่ดาบท่านพ่อพระเจ้าพิชัยดาบหัก
ค่ะ
ดาบพระนเรศวร
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีมีดหมอ
ครับ
อ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเหมาะสำหรับที่จะติดไว้คู่กายของเรา
า ได้ค่ะ
ติดไว้เนี่ยจะอุ่นใจเอาไว้ในในบ้านเรือนก็จะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ป้องกัน ความรู้สึกว่าแก้ปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคได้
อา เสริมสิริมงคล
เสริมเสริมสิริมงคล
ครับผม อาผมเห็นคุณพี่คนนั้นเขาทำขนมอยู่น่าทานมากเลย
ฮะ
อันนั้นคือเป็นขนมชื่อว่าอะไรครับผม
โอ้โหอันนั้นก็หนึ่งเดียวในโลกเหมือนกันนะฮะ
ครับ
นั่นคือเขาเรียกว่าขนมเทียนเสวย
เทียนเสวย
อ๋อ
หาทานที่ไหนไม่ได้ฮะในในประเทศไทยและในโลกนี้ต้องที่อุตรดิตถ์เท่านั้น
ทำ
ครับผม
ทำจากอะไรอะคะข้างใน?
อันนั้นคือแป้งข้าวเหนียวฮะ
แป้งข้าว
แป้ง
อืม
เหนียว
ข้าวเหนียวแล้วมากวนกับน้ำตาลอะไรเงี้ยนะฮะเสร็จปั๊บเนี่ยพอได้ที่เสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
จะไปคลุกกับงาขาวคั่วให้เป็นสีทอง
ครับผม
ค่ะ
สีทองเสร็จปุ๊บก็จะห่อด้วยใบตองใบตองป่าต้องใบตองป่านะฮะ
อืม ต้องเป็นใบตองป่าเท่านั้นด้วยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับเพราะเนื่องจากว่ามีมีคุณสมบัติคือมีความบางแต่มีความเหนียวเวลาเราพับเนี่ยมันจะไม่แตก
ครับ อืม ครับผม
เสร็จปั๊บเนี่ยก็จะไปใส่หม้ออบ
อืม
อบควันเทียน
ควันเทียนให้มันความหอม
ครับผม
อืม
เนี่ยทานจะรู้สึกว่าอืมมันจะอร่อยมันจะหอม
หอมไหมฝน
อันแรกคือหอมควันเทียนจริง ๆ แล้วก็
ใช่
อืม
หอมงาตามมา
ฮะใช่
เพราะว่าเขามีแบบงาอยู่ด้านบนด้วย
ถูก ใช่ฮะ
แล้วก็ตัวข้างในจะเป็นแป้งข้าวเหนียวที่มันหนึบ
ครับ
หนึบ
ๆอร่อย
อืม
หอมอร่อยแบบเนี่ยกินได้เยอะเลยอะ
โอ้โฮ
อย่างเงี้ย
อยากทานบ้างอะ
ขนมห้าสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อค่ะ
ครับผม
แล้วต่อมาล่ะคะ
ครับ
พลาดไม่ได้เลยจริง ๆ กับสิ่ง ๆ นี้
นี่แหละฮะ
ทุเรียน
ทุเรียนที่อำเภอลับแล
ครับผม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าหลงลับแล
อืม
เป็นทุเรียนหอมมากเป็นขนาดยืนใกล้ๆยังรู้สึกได้
หอมมาก <chuckles> หอมสุด ๆเลยค่ะ
กลิ่นมันเข้ามาถึงเนื้อนะฮะเนียนนุ่มหวานละมุนละไม
อืม อื
ครับ
นะครับเป็นทุเรียนพื้นเมืองแล้วก็มีการแปลงติดต่อสายพันธุ์ขึ้นมาเป็นทุเรียนประจำท้องถิ่นของอุตรดิตถ์
ม ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ปลูกใน
ผม
ในภูเขาที่มีความลาดชัน
ค่ะ
อ๋อ
อืม
มีความยากต่อการปลูกยากต่อการเก็บเกี่ยว
ครับผม
นะฮะแล้วก็ยากต่อการที่จะนำพาออกจากสวนแล้วมาสู่ตลาด
แต่ตอนนี้เรามีโอกาสได้ชิมกันแล้ว คุณผู้ชมคะบอกเลยว่าใครยังไม่เคยได้ลองต้องลองจริง
ใช่ครับ
น่าลองมากเลย
สีเหลืองนวลเม็ดลีบนะเม็ดเล็กเนื้อเนียนมากเนียนนะฮะเส้นใยจะน้อยแทบจะไม่มีเลย
ค่ะ เนื้อเนียนอะ
ครับ
นะครับนี่นี่
อืม
ผมผมได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าสับปะรดเนี่ยก็เด่นไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับ
คือความ ใช่ครับ
สับปะรดชื่อพันธุ์ว่าอะไรนะครับผม
ห้วยมุ่นฮะ
ห้วยมุ่น
อันนี้เป็นชื่ออำเภอไหมคะ
ห้วยมุ่น
ผู้ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าห้วยมุ่นคือชื่ออะไรนะฮะชื่อห้วยมุ่นคือชื่อตำบล
ตำบล
อยู่
ชื่อ
เลย
ที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ก็คือ
ตำบล
อ๋อ
ที่ที่ภูสอยดาวที่บอกว่าถ้านึกถึงอุตรดิตถ์ก็ต้องภูสอยดาว
ค่ะ
อำเภอน้ำปาดก็คือที่ที่ภูสอยดาวอยู่แล้วก็มีสับปะรดห้วยมุ่น
อืม เห็นบอกว่าปลูกที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าที่นี่พี่พุทธชิมหน่อยค่ะ
อยู่ด้วยปลูกนั่น ไม่ได้ครับเพราะว่า
ขออนุญาตชิมก่อนนะครับผม
อืมเป็นยังไงเดี๋ยวให้บอกว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ว่าที่เนี่ยทำไมถึงได้พิเศษขนาดนี้อะคะ
อันนี้เหรอฮะ
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยคือ ทานแล้วเนี่ยไม่กัดลิ้น
อืม
จะทานเป็นลูกสองลูกก็ไม่กัดลิ้น
ครับ
อ๋อ
นะครับมีมีตาเนี่ยตาลึกนะฮะแล้วก็มีความเป็นความความหวาน
ค่ะ
ถ้าเอาเอาสับปะรดพันธุ์นี้เนี่ยไปปลูกในพื้นที่อื่นอำเภอติดติดกันเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้เนาะ
อ๋อ
รสชาติยังก็ยังสู้ไม่ได้
พี่พุทธเป็นอย่างนั้นไหม
ครับผม คือ confirm นะครับท่านผู้ชมว่าหวานฉ่ำแล้วก็ไม่กัดลิ้นตามที่คุณพัดเพชรเกษมได้พูดเลยครับผม
อืม อา อะต่อไปข้างหน้าพี่บุช
ต่อไป เป็นมะม่วงหินหรือเปล่าครับ
ครับ อันนี้คือมะม่วงหิมพานต์
ค่ะ
อ่ามะม่วงหิมพานต์
นะครับพอพูดถึงอุตรดิตถ์นึกถึงเขื่อนสิริกิติ์
ครับผม
เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยคืออยู่ที่อำเภอท่าปานะครับผลผลิตของอำเภอท่าปาก็คือมะม่วงหิมพานต์ซึ่งเป็นพื้นที่
ครับ
อืม
จากผู้เสียสละ บริจาคอพยพที่สร้างเขื่อนสิริกิติ์แล้วเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ที่แห้งแล้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นทางทางการเนี่ยเขาก็จะมองว่าพืชอะไรนะที่จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยปลูกแล้วเนี่ยไม่ต้องดูแลรักษา ง่ายๆหน่อยแล้วทนแล้งทนฝน
อืม
ก็เลยกลายมาได้เป็นมะม่วงหิมพานต์ดีจังเลยทำเป็นของอร่อยๆให้เราได้ทานกัน
ได้เป็นมะม่วงหิมพานต์
ครับผม
และที่สำคัญก็คือว่าพื้นที่ปลูกมากที่สุดในประเทศไทยฮะ
ค่ะแล้วเห็นต่อไปเรามีพวกเหมือนเครื่องสำอางอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอคะ
ของมะม่วงหิมพานต์ของเรา มีครับมีครับ ก็มะม่วงคืออย่างนี้ฮะ เครื่องสำอางก็จะมีแต่ว่าผมขอนำเสนอในเรื่องของน้ำพริกปูนา
อ่า
อ๋อ น้ำพริกด้วย
นะครับน้ำพริกปูนาเนี่ยอยู่ที่อำเภอพิชัย
ครับ
เป็นอำเภอที่เป็นบ้านเกิดของท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก
อ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นมีความหลากหลาย
า
ที่นี่จะเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องเกษตรธรรมชาติเกษตรผสมผสานนะฮะยิ่งอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยไปเยี่ยมชมที่อำเภอพิชัยนะฮะที่ศูนย์
ค่ะ
ครับผม
เรียนรู้ที่แห่งนี้
ถ้าใครไปไปเที่ยวเนี่ยก็ไปเรียน
ได้ค่ะ
เรียนรู้ได้
รู้ วิธีการทำได้ด้วยแล้วก็อีกอย่างสุดท้ายเลยก็คือไม้กวาดใช่ไหมครับ
เอออันนี้มีความพิเศษยังไงอะคะ
ครับ ไม้กวาดเนี่ยเป็นเขาเรียกไม้กวาดตองกงนะครับที่
ครับ
สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยนำไปให้ทางอำเภอลับแลปลูก และเป็นต้นตองกงเนี่ยเรามา
ค่ะ
เอามาปลูกแล้วก็ได้ผลผลิตมาแล้วก็มาถอกทอเป็นไม้กวาด
เออ
โอ
อา
นะครับซึ่งแล้วก็จะมีที่สำคัญคือจะต้องมีโบแดงแดงติดอยู่
้
ค่ะ
ที่ปลายตรงนั้น
อ่าใครไปซื้อได้ส่วนวันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะช็อปปิงอะไรนะคะแค
เป็นสัญลักษณ์เลย
ครับ
ปรูปแล้วโทรมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ
ใช่ฮะใช่ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่
นะครับ
ขอบคุณคร
ะ
ครับครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ ช่วงหน้านะครับผมจะชวนไปช่วยกันแซบกับบะหมี่สามเซียนครับผม
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วค่ะ วันนี้อื้อหือหิวเลยอ่ะพี่ฝนจากร้านบะหมี่สามเซียน
อืม เออ
ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นร้านนี้ไม่สั่งไม่ได้ก็ต้องเป็นบะหมี่นี่เลยนะคะ
อื
เพราะบะหมี่ของเขาจุดเด่นคือตัวบะหมี่เนี่ยเป็นเส้นเล็กมากเป็นบะหมี่ไข่ด้วย
ม อ๋อ ค่ะ
สไตล์ฮ่องกง
อา
แต่ของเขาเนี่ยจะบอกว่าเส้นเล็กนี่คือเล็กจริงๆนะ
อ้อ
และที่สำคัญคือเห็นไหมคะหมูกรอบหมูแดงของเขาเห็นแบบนี้เนี่ยดูกรอบๆแบบนี้เนี่ยย่างนะไม่ได้ทอด
อ๋อ ก็ดีสิเนาะ
ดีค่ะก็คือไม่อมน้ำมันนี่หมูแดงก็ย่างเหมือนกันอันนี้สูตรพิเศษทางร้านเลย
อา ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ต้องราดค่ะราดด้วยน้ำซอสของเขาเป็นหน้าไก่
โอ๊ย
กินแห้งๆแบบนี้หรือว่าจะกินพร้อมน้ำซุปก็ได้แล้วแต่ชอบนี่
อาเนี่ยสามเซียนของเขาเนาะ
สามเซียนอันนี้สามก้อนนอกจากนั้นแล้วถ้าไปทางร้านเนี่ยก็จะมีหลากหลายเมนูให้เลือกไม่ว่าจะเป็นนี่กระเพาะปลานะคะอันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งนี่นะคะ
อา ค่ะ อืมเกี๊ยวชิ้นใหญ่เลย
เกี๊ยวชิ้นใหญ่มากแล้วก็ถ้าใครอยากกินเป็นข้าวมีข้าวหน้าไก่ ข้าวหน้าไก่ร้อนๆราดแบบนี้เลยราคาเริ่มต้นนะแต่ละเมนูให้ทายราคาเริ่มต้นที่หกสิบบาทเท่านั้น
อืม จริงเหรอ เขาดูให้เยอะมากเลยเนาะ
เนี่ย ให้เยอะมากค่ะแล้วน่ากินมากด้วยใครสนใจนะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะถ้าบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่ามีโปรโมชั่นดีมีโปรโมชั่นดีๆด้วยก็คือรับส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ ดีสั่งกัน
ใครสนใจนะคะโทรมาได้เลยนะคะอยู่บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วอ่ะโทรมาเลยค่ะส่วนทางด้านนี้นี่ใครที่แบบว่าอยากให้บ้านตัวเองหอมๆต้องนี่เลยค่ะเป็นน้ำมันหอมระเหยจากร้านชาวีไวบส์นะคะ
ค่ะ อืม อื ม
ร้านนี้เขาบอกว่าเนี่ยใส่ก้านเข้าไปแล้วก็ตั้งที่บ้านเปิดบ้านมาคือหอมมากเลยค่ะมีหลายกลิ่นให้เลือกไม่ว่าจะเป็นลาเวนเดอร์กลิ่นวานิลามิ้นท์หรือใครที่ชอบตะไคร้สีเขียวๆเห็นไหมก็มีเหมือนกัน
อ๋อ ลองหน่อยซิว่ากลิ่นเป็นไงอะ
อ่ะลองดมดูเนี่ยขนาดยังไม่เปิดฝายังได้กลิ่นเลย
อืม ใช่ มันหอมออกมาเลย แล้วชอบที่สุดคือขวดเขาอะ มันมีแบบมีดอกไม้จริง
ดอกไม้
ๆ ข้างในด้วย
ใช่
คือเดินเข้าบ้านมาก็สวยเลยอะ
สวยเลยคือไม่ใช่แค่กลิ่นหอมนะแต่ลวดลายของเขาเป็นไงข้างในเขาใส่ดอกไม้จริงๆและที่สำคัญดอกไม้แต่ละดอกที่อยู่ในขวดเนี่ยมีความหมายด้วยนะสามารถซื้อเป็นของฝากของขวัญได้เลยอ่ะ
เออ อืม อ๋อ
สวยงามมากมีหลากหลายไซส์ให้เลือกด้วยมีแบบเล็กนี่ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
อา อืม อืม
แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยห้าร้อยเก้าสิบนะคะแล้วแต่ชอบเลยสามารถโทรไปสั่งได้ว่าอยากได้แบบไหนแล้วมีแอลกอฮอล์ด้วยนะแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนี่ใครอยากได้แบบนี้หนึ่งร้อยสิบบาทแล้วที่สำคัญคือแอลกอฮอล์ของเขาไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์แต่สามารถฆ่าเชื้อได้จริงแล้วกลิ่นหอมแบบนี้เลยใครสนใจรีบเลยค่ะโทรมาได้เลยนะคะเพราะมีโปรโมชั่นด้วยโปรโมชั่นก็คือลดทันที
ค่ะ อา อา
ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่พอถ้าซื้อของครบ สองพัน บาทลดอีกสิบ
โอ้โดี
อ่าแล้วเขาบอกว่าเดือนหน้าจะมีเป็นคอลเลกชันใหม่สามารถเอาไปห้อยที่รถได้ด้วยอ่ะต้องรีบเลยนะคะใครสนใจโทรมาเลยค่ะ
อ่า
ศูนย์ แปด เก้า สอง หก หก สาม หก หก เก้า ค่ะส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้วแพมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาเลยครับ มารอรุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีรับเครื่องทำน้ำแข็งจาก
มา
Smart Home ไปกันนะครับ
ค่ะ
อยากบอกว่าใช้ดีมากคุณสะอาดนะครับ ปลอดภัยแล้วก็มีน้ำแข็งใช้ตลอดเวลาครับ ผู้โชคดีวันนี้คือคุณ
คุณธนิกาคำแสงค่ะ
ครับผมรบกวนฝนโทรหาคุณธนิกาหน่อยครับ ถ้าใครนะครับอยากส่งชื่อเข้ามานะครับ ส่งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรมาได้ที่ ไลน์ แอดแซ่บพาซ่านะครับผมหรือสแกนบนหน้าจอนี้ได้เลยครับผม แล้วก็ชื่อของคุณจะอยู่ในกล่องนี้นะครับผมมารอรุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีวันต่อไปนะฮะ
ได้เลยค่ะส่วนวันนี้รอนิดนึงคุณธนิการับสายด้วยนะคะ
ครับผม
รับสายปุ๊บนี่ก็รับแล้ว
อ่า
สวัสดีค่ะคุณธนิกาโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่ธนิกาอยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดกาญค่ะ
กาญจนบุรีเอ๊ะเป็นคน
ครับ
ค่ะกาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรีแล้วเคยไปเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ไหมจ๊ะ
ไม่เคยค่ะ
โอ้ยไม่เคยต้องไปนะพี่ทุเรียนเขาหอมหอมเนี่ยอยู่ตรงหน้าเนี่ย
อุ้ย ครับ
ไว้ไปกินทุเรียนกันนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้โทรมาหาแจกของรางวัลไปเลยค่ะวันนี้รับไปเลยค่ะเครื่องทำน้ำแข็งจากสมาร์ท
จ้า
สมาร์ทโฮม
โฮ ม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ธนิกา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคครับหลังจากจบรายการนะครับรอชมฟ้าฝากรักนะครับแล้วก็ละครช่วงเย็นบัลลังก์ดอกไม้ครับผม
ค่ะแล้วตอนคืนนะคะคืนนี้คือคือเธอค่ะเป็นละครที่แบบรอดูมากๆละครของพี่แอนนะคะติดตามจริงๆส่วนวันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
อืม โอ้โห ครับ แซ่บพาซ่า สวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า